สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ
ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเอ่อ TSX by astronize นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตวันที่ สิบสี่ มิถุนายน วิธีเวทีประลองเซียนแล้วก็มีตัวละครมาใหม่เดี๋ยวจะบอกว่าควรเปิดไม่ควรเปิดนะครับ กิจกรรมระบบเวทีประลองเซียนได้เข้าร่วมกิจกรรมเมื่อถึงเวลากิจกรรมให้เรากดหัวข้อกิจกรรมนะครับ เขาไม่ได้บอกตอนไหนด้วยนะ กดปุ่มรับรีบไปทันทีเพื่อให้ตัวละครส่งไปที่เวทีประลองเซียนเดินคุยกับผู้ตัดสินเซียน แล้วกดเตรียมตัวเลยก็เหมือนประลองทั่วไปอะครับ เงื่อนไขการเข้าร่วมตัวละครต้องมีระดับเลเวล หกสิบห้า ขึ้นไป กิจกรรมจัดทุกวันวันอาทิตย์ออกวันอาทิตย์เองนะ เวลาทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มเลยนะครับ โอ้วันอาทิตย์ปกติลงหอก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว <laughs> มาลงนี่อีก ระบบสุ่มขุนพลระดับสูงให้โดยผู้เล่นไม่ต้องสามารถควบคุมการโจมตี skill ได้ขุนพลระดับสูงจะหายไปเมื่อเสียชีวิตหรือใช้ skill ก็คือเราจะมีขุนพลระดับสูงมาช่วยในการประลองด้วยนะครับ ข้อที่ห้าระบบสุ่มเลือกทีมให้อัตโนมัติชนะการประลองหนึ่ง หนึ่งคะแนนจะได้หนึ่งคะแนนแพ้ถูกหักคะแนนเหมือนประลองทั่วไปเลยอะเมื่อสุดกิจกรรมระบบจะมอบรางวัลตามระดับเหมือนเดิมครับ dungeon สัปดาห์ยี่สิบด่านอีกเหรอท้าทายทุกสัปดาห์กับสัปดาห์ dungeon สัปดาห์ที่มีด่านลบให้คุณผ่าน เหมือนเดิมครับวิธีการเข้าร่วม dungeon dungeon สัปดาห์แล้วคลิกด่านลบร้อยร้อยครั้ง เลือกด่านและตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ สร้างห้องและเข้าร่วมผู้เล่นคนอื่นได้เลยกดเริ่ม เงื่อนไขการเข้าร่วมตัวละครต้องมีเลเวลสิบห้าขึ้นไป เลือกขุนพลตามเงื่อนไขของด่าน รับรางวัลหนึ่งครั้งต่อหนึ่งด่านต่อหนึ่งสัปดาห์สามารถเข้าร่วมผ่านด่านและช่วยเหลือเพื่อนๆได้แต่ไม่รับรางวัลนะครับหากแพ้การต่อสู้ต่อสู้ใหม่ได้ด่านจะรีเซ็ตทุกสัปดาห์ เงื่อนไขพิเศษแต่ละด่านเลเวลต่ำสุดเลเวลขุนพลที่ต่ำสุดที่สามารถเข้ารบได้จำกัดเวลาใช้เวลาต่อสู้เกินล้มเหลวนะครับจำกัดผู้คนจำกัดจำนวนคนเข้าร่วมรบด้วยนะครับผ่านด่านสามรอบฆ่าศัตรูภายในสามรอบเท่านั้นอ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPhone นะครับค่าบริการแค่แปดบาทต่อวันนะครับเจ็ดวันแค่สี่สิบเก้าบาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลยอ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับสามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสามกิกนะครับ สามสิบกิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ
สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ
เงื่อนไขนะครับ เอาต่อไปหอนกยูงเพิ่มความยากถึง ยี่สิบสาม แล้ว แต่ว่าปกติหมีก็ไม่ได้เล่นเลยนะ วันวันอาทิตย์หมีมีงานเกมอื่นนะครับ แผนภูมิเจ็ดดาวจะมีค่า status เจ็ดค่าไม่สามารถเลือกอัพค่าได้ อ๋อ ไอตรง status ข้างล่างไง เมื่ออัพครบเจ็ดค่าแล้วระบบจึงจะเปิดหน้าถัดไป โดยหน้าถัดไปใช้แต้มมากขึ้น แต้มอัปเกรดได้จากไอเทมไฟชีวิตระดับสูงหาจากหอนกยูงยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องบังคับลงแล้ววะเนี่ย อัปเกรดได้สูงสุด สิบ หน้านะครับ วิธีใช้งานใช้ไอเทมไฟชีวิตระดับสูง หนึ่งอันได้รับ สาม แต้ม เปิดหน้า status ตัวละครเลือกหัวข้อ แผนภูมิ เจ็ด ดาว กดปุ่มอัปเกรด ระบบหักแต้มและเหรียญทองต่างๆนะครับ ขุนพลใหม่และอาวุธคู่กาย ชื่อเซียงหวีธาตุมืดนะครับ พร้อมอาวุธประจำกายกระบี่ป้าออก ต้องบอกบอกว่า เออมันเป็นตัวละครเก่ามันไม่เก่งครับ เอาง่ายๆสู้ตังไปยังไม่ได้เลย ถ้าเกิดเป็นเพื่อนจะรอเปิดธาตุมืดจริงหมีแนะนำกวนอูธาตุมืดเลยครับ ไอตัวนี้ไม่แนะนำนะ แต่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ สามารถพบในตู้กิจกรรมจับสุขสันต์ได้เลยเหมือนตัวตัวทั่วๆไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มครบเนี่ย สามสิบ ครั้งเห็นไหมก็จะได้คำสั่ง refresh ทองคำหนึ่ง ครบทุก ห้าสิบ ครั้ง ภาพรับขุนพลเซี่ยงหวีนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เปิด คือตัวละครที่เพื่อนๆควรโฟกัสจริงๆใช่ไหมก็ไปรอเปิดลิปโป้เหยาครับ ลิปโป้เหยาเก่งกว่าลิปโป้อีก เพื่อนๆเห็นลิปโป้ฟาดที สี่พัน เจ็ดพัน ใช่ไหมติดคีย์อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเจอไอ้นั่นอะเหยาลิปโป้ฟาดทีเป็นหมื่นครับ หรือไม่จะเป็นในส่วนไอ้นี่ก็ได้ครับ เหยาเหยาตั้งโต๊ะเก่ง สองตัวนี้ควรจะเปิด ถ้าชอบ พี วี พี ก็เหยากวนอูก็ได้ หรือว่าอย่างที่บอกตัวธาตุมืดก็ไปรอเปิดไอ้นี่เลยครับ กวนอูมืด กวนอูมืดโคตรโหด อันนี้ไม่แนะนำให้เปิดนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อาจจะสะสมก็ได้ การ์ดและเซตการ์ดใหม่ โอ้แต่ว่ามันจะมีอยู่เซตหนึ่งตอนนี้ยังบั๊กอยู่ก็ขอให้ทางทีมงานแก้ก่อนแล้วกันนะครับ พร้อมเซตการ์ดไม่เคยปะมือมิอาจรู้จักสองคมงอกกนะ มาเซตใหม่นะครับ ไม่รู้บท status อะไร เพิ่มระบบปาโต้รูเลตนะครับ พร้อมโบนัสค่าหมุนได้โชคสองชั้นนะครับ ยังมีปาโต้รูเลตอีกเหรอ โอ้โห กดปุ่มนี้จะใช้เหรียญรูเลตหนึ่งครั้งโดยไม่สามารถดึงกลับได้ เปลี่ยนเวลาหมุนสองครั้ง สลับต่อเนื่องกระเป๋าต้องมีช่องว่างอย่างน้อยสี่ช่องด้วยนะครับ โบนัสคุ้มค่าปาโต้รูเลตนะครับ วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนี่มาเป็นรูเลตเลยนะ โอ้โห อันเดิมนี่ <laughs> ยังเปลืองไม่พอใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ได้อยู่ถาวรนะครับ กิจกรรมอยู่แค่วันที่ สิบสาม ยี่สิบเจ็ด เออ ของรางวัลน่าจะคุ้มอยู่แล้วเนี่ย ทุกครั้งที่หมุนปาตูเลตจะได้รับโบนัสคุ้มค่านะครับ หนึ่งชิ้นเป็นของแถม ซึ่งสามารถใช้แลกของรางวัลในระยะเวลากำหนดที่เมนูแลกของรางวัลนะครับ หมุนสองครั้งได้รับรางวัลสองชิ้นนะครับ โบนัสคุ้มค่าคูณสองหากใช้สลับสามต่อเนื่องคุณได้รางวัลสามชิ้นทันทีเลยหมายเหตุโบนัสพิเศษที่ไม่ได้ใช้งานในช่วงเวลากิจกรรมจะถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญร้อยเข้ามาทำไมวะเนี่ย ก็จากที่ดูรางวัล ว้าว เทพโชคลาภเก้าเก้าอันเนี่ย อันนี้แหละอยากได้ครับ แล้วก็บัตรกล่องโลกต่างมิติ แต่คือน่าจะเอายันต่างมิติมาใส่นะ อืม แล้วก็เป็นในส่วนยันตรงกลางข้างบนนะครับ น่าจะยากสุดแล้วแหละ เออ ก็อาจจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับ อ้าว มีโบนัส quest รายวันแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีเติมสร้อยลิโป้หรือว่าดาวลิโป้หรือยังนะครับ โบนัสตั้งวิญญาณคูณสองที่เพื่อนๆคิดถึงกลับมาแล้ว โอ้โห อย่างนี้เราก็จะได้ทีละแปดจากสี่นะครับ ก็จะสามารถหาของหกหาของสุ่มสี่ถึงหกดาวเพื่อนๆต้องจุดตีหนึ่งเลเวลร้อยสามสิบครับ จะมีจะมีโอกาสเกิดสี่ถึงหกดาว ก็สำหรับคนที่อยากหาของหกดาวก็อย่าลืมไปจุดตีหนึ่งเลเวลร้อยสามสิบด้วยนะครับ นี่ล็อกอินสะสมสิบวันนะครับ เทพโชคลาภรูเลตโอ้เขาแจกเยอะนะเนี่ย ผู้เล่นใหม่สบายเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แจกเยอะอยู่ แจกเยอะอยู่ แพ็กเกจคุ้มค่า ไอเทมต่อเนื่องสิบสี่วัน เหรียญดวงวิญญาณนะครับ เอ๊ะแล้วเติมเงินสะสมไปไหนอะ login login น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า ต่อไปซีซั่นสาม โอ้โห ชุดอะไร ทากอะเนี่ย แต่แต่ไอไอบัตรไอ season pass มีแนะนำให้เติมทุกคนครับ มันคุ้ม โอ้โห ได้แบบยันคูณสองแดนมิติ แล้วก็ได้ชุด แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงฟรีด้วยนะครับ สัตว์ขี่นะ อ่า มาถึงที่เราอยากจะรู้กันแล้วก็คือ โบนัสเติมเงินไร้ขีดจำกัด โห วันนี้มันเป็นไร้ขีดจำกัดเลยนะ วันที่สิบสามถึงวันที่สิบหกนะครับ เติมเงินครบสะสม บัตรสุ่มการอ่ายังไม่มีสร้อย อ่านก่อนนะครับ เหรียญคำ refresh ไม่มีนะ เขาไม่ได้ใส่ดาวนะครับ เลือกดาว แต่หมีอยากให้ใส่เลือกดาวนะ พันสองพันหมีก็เอานะ ทางทีมงานอย่าลืมเอาสร้อยมาขายนะครับ เติมครบสะสมพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย ช่วยบุเหลือผู้เล่นนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ยังมีคนไม่ <laughs> จุติทิโป้เยอะมากครับ อ๋อ อันนี้ของขวัญเติมเงินนี่นี่นี่ของโบนัสเติมเงินนะ อันนี้มันเติมเงินไร้ขีดจำกัด อ๋อ มีเติมเงินสองได้สองอย่างใช่ไหม คำสั่ง refresh ยา โอ้ เติมครบห้าพันได้ภาพเซียงหวีครับ หมูไม่ครบ อะไรอะ ครบหนึ่งหมื่นตำลึง ห่อเลือกสร้อยขุนพลเรียบร้อยแล้วครับ ห่อเลือกสร้อยขุน แล้วดาวอ่ะ ไม่มีดาวเหรอ อ่า
แสดงว่าที่หมีบอกเขาไปเขาไม่ได้ทำเลยนะคือหมีแนะนำว่าจริงๆเอาสร้อยอ่ะเอาแค่พันสองพันก็พอโอ้โหหนึ่งหมื่นตำลึงที่โหดมากเลยอ่ะ แล้วแถมถ้าจะเอาดาวขุนพลสองหมื่นห้าพันพระเจ้าพระเจ้าจอร์จกับกับจอจอจออยากได้ดาวขุนพลมากเลยแต่สองหมื่นห้าพันไม่ไหวว่ะ นี่บอกจริงนะถ้าเกิดแบบสร้อยสักสองพันดาวสักสามสี่พันหมีช่วยได้เลยนะเออสองหมื่นห้าเลยเหรอวะ ครบห้าหมื่นตำลึงรับกระบี่ปะอันนี้ไม่แนะนำครับ ถ้าเกิดจะเติมเดี๋ยวไปรอไอ้พวกนี้เดี๋ยวเชื่อหมีนะ ไอ้ต้าป่าอ่องอ่ะเออหรือไม่ก็กวนอูมาน กวนอูมืด หรือว่าจะเป็นในส่วนลิปโป้เหยาครับหรือไม่จะเอาตัวแท้งๆถึงๆหน่อยก็ไอ้นั่นอ่ะไอ้อะไรนะไอ้เหยาตั้งโต๊ะส่วนใหญ่เขาเล่นกันแค่นี้แหละอืม ไม่นับเกียงอุยนะ <laughs> เกียงอุยมันเกินไปนะครับ ดาวลิปโป้สองหมื่นห้าชิบหายแล้วกูกดเลิกเลยนะไหมเนี่ย <laughs> วันที่สิบสามมิถุนาถึงวันที่สิบเก้านะครับครบ หนึ่งพัน ตำลึงอ๋ออันนี้สุ่มการ์ดทั่วไปไม่มีอะไรนะตอนนี้ช็อกก็คือเอ่อสร้อยสร้อยไงนั่นอะดาวสองหมื่นห้ากูช็อกเลย อ่ามีการปรับไอเทมได้รับแพ็กเกจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับห้ายันติเวิร์ดนะอ๋อห้าบวกห้าบวกหนึ่งนะครับแล้วก็สิบห้าอ๋ออันนี้คนบ่นมาเยอะ เออราคาซื้อยันไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องนะ ซื้อเยอะกลับแพงกว่าเดิมจริงๆมันต้องซื้อเยอะถูกกว่าเดิมเขาอาจจะปรับตรงนี้ให้นะครับอันนี้คนลอก เออเรียกร้องมาหมีก็เคยบอกในคลิปไปแล้วนะครับ อ่ะจบเรียบร้อยครับสำหรับแพทนี้เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็หรือว่าอ่ะเออเห็นไปแล้วตกกระจายก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ส่วนหมีก็คือสร้อยเขามาเติม หนึ่งพัน เหมือนเดิมเอ้ย หนึ่งหมื่น เหมือนเดิมครับซึ่งหมีก็แนะนำแล้วก็เอาแค่พันสองพันก็พอควรจะได้แบบ เติมมาทุกคนโหเติมหนึ่งหมื่นน่ะมันมันไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดเติมพันสองพันที่ได้ทางเซฟมันได้เยอะกว่านะแล้วก็ในส่วนดาวสองหมื่นห้านี่โอ้โห เฮ้ยกูซีดว่ะดาวนี่หมีหมีแนะนำว่าจริงๆ สามพัน ห้าพัน ก็พอแล้วเออมันอันนี้โหดร้ายไปนิดนึงนะครับ อ่าเผื่อใครมีคำถามอะไรก็สำหรับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ